วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นมาจาก โควิด -19 มีผลกระทบต่อภาคการเกษตรเยอะ นะตั้งแต่การที่มีคนกลับเข้าไปสู่ ภาคการเกษตรมากขึ้น เพราะว่า ไม่มีงานทำ จากการล็อกดาวน์นะ พอคนกลับไปแล้วเนี่ยก็ต้องพยายาม หาเลี้ยงชีพให้ได้ต้องพยายามมีอาชีพ คนที่มีพื้นที่ในการทำการเกษตรก็จะเป็นคนที่มีโอกาส ทำได้ แต่ว่าการเกษตรของประเทศไทยก็จะมีข้อจำกัดอยู่เยอะ ถึงแม้ว่า เราก็มีโอกาสอยู่มากมายนะครับ การเกษตรประเทศไทยนี่ถือว่าอยู่ชั้นแนวหน้าของโลก นะทำได้ดี แต่ยังมีช่องทางที่ให้พัฒนาขึ้นมาได้ ในวิกฤตที่เกิดขึ้นในขณะนี้นี่เกษตร เป็นภาคส่วนของสังคมที่สามารถจะบรรเทา ปัญหาที่เกิดมาจากวิกฤตการณ์ต่างๆได้ และในครั้งนี้ก็เช่นกัน ประเด็นแรกที่ทางเกษตร จะต้องช่วยกันทำก็คือต้องหาทางรองรับคนที่ ตกงานคนที่กลับไปอยู่ที่บ้านให้ได้ เหล่านี้เนี่ยก็ทำได้โดยการจัดสรรให้เขามีที่ดิน ให้เขาไปใช้ที่ดินที่เป็นส่วนของกลางได้ เขาจะได้มีความมั่นคงทางอาหารได้ สนับสนุนให้เขาปลูกผัก เลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรพวกนี้ครับเขาสามารถจะทำได้นะนี่คือเป็นการบรรเทาปัญหาขั้นต้น แต่ขณะเดียวกันเกษตรนี่ก็จะเป็น ภาคส่วนที่สามารถจะช่วยบรรเทาปัญหาสังคมได้อีกเช่นกัน วิกฤตที่เกิดขึ้นเยอะๆในประเทศอื่นก็คือเขาจะขาดอาหารกัน พอเจอปัญหาพวกนี้เนี่ยการขนส่งก็จะกลายมาเป็นประเด็นใหญ่ อาหาร ถ้าขนส่งช้าก็จะเน่าก็จะเสียนะครับ พวกนี้เนี่ยนอกจากเกษตรกรต้องปรับตัวแล้ว รัฐบาลก็ต้องช่วย ประชาชนก็ต้องช่วยด้วยเหมือนกัน การปรับตัวในวิกฤตเนี่ยก็จะต้องขึ้นอยู่กับว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะเกิดขึ้นในส่วนตรงไหนบ้าง ในบางกรณีที่ ผลิตผลขายไม่ได้ นะก็ต้องพยายามเข้าไปหาทาง แก้ไขให้ตรงจุด การเกษตรไทยเนี่ย ถือเป็นต้นแบบที่ ประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายเนี่ยเขามองด้วยความนับถือและความเลื่อมใส แต่เราก็ยังมีช่องที่เราจะปรับปรุงได้ การเกษตร จะพัฒนาให้ยั่งยืนได้ ควรที่จะต้องมี การส่งผ่านความรู้เหล่านี้ ไม่ใช่เฉพาะคนที่จบมหาวิทยาลัย หรือคนที่จบโรงเรียน ควรจะไปลงไปถึงทุกหมู่บ้าน ทุกตำบลทุกอำเภอ เราควรจะลงทุนในสิ่งที่สำคัญที่สุดของการพัฒนา นั่นคือลงทุนที่คน ให้คนนั้นมีความรู้ มีความเข้าใจ ให้คนนั้นสามารถจะรวมกลุ่มเป็นองค์กรเล็กๆ แต่ละองค์กร สามารถจะกระจายความรู้กัน นำความรู้ใหม่ๆเข้ามาเชื่อมโยงกันปรึกษาหารือกัน แล้วก็แบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่เขามีขึ้นมา การพัฒนาที่สำคัญที่ผมคิดว่าควรจะเน้นที่สุดในขณะนี้ 1 ปีนี้ใน 3 ปีนี้ใน 5 ปีใน 10 ปีนี้ก็คือ อาสาสมัครด้านการเกษตรให้เป็นเกษตรสมัยใหม่ เกษตรสมัยใหม่ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้ไฮเทค เป็นโลเทคก็ได้ ขอให้ใช้ได้แล้วมีประโยชน์ ทิศทางที่ประเทศไทยควรจะตอบความท้าทายที่ถาโถมประดังเข้ามาทำให้เราเผชิญหน้าอยู่ทุกวันนี้ แต่สิ่งเหล่านี้การพัฒนาเหล่านี้ไม่ใช่จะดีดนิ้วแล้วบอกว่าเกษตรกรไปทำเลยเข้าใจนะ ไปทำกันได้ ไม่ใช่นะครับนะมันต้องเริ่มต้นจากภาครัฐสนับสนุนการวิจัย เสร็จแล้วต้องมีการพัฒนา ต้องมีการส่งเสริม ต้องมีการเผยแพร่ผ่านเครือข่ายที่เราสร้างขึ้นมา วิธีดีที่สุดก็คือเริ่มต้นตั้งแต่นักวิชาการร่วมมือกันกับเกษตรกร กับชาวบ้านนะกับผู้บริโภค กับผู้ผลิตทุกภาคส่วนเข้ามาด้วยกัน มันถึงจะสามารถรับปรับใช้ได้อย่างเป็นจริง การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับจะต้องพัฒนาไปพร้อมๆกัน ไม่มีประเทศใดที่จะพัฒนายั่งยืนไปได้จากการที่บางภาคส่วนล้ำหน้าไปไกล ต้องไปด้วยกัน เราจะไปด้วยกันได้ก็คือต้องจับมือกันนะแล้วก็ต้องเริ่มเดินไปด้วยกันตั้งแต่บัดนี้นะครับ ตั้งแต่การทำงานวิจัย การทำงานส่งเสริม การทดลองใช้นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเริ่มทำไปด้วยกัน เราก็จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จพร้อมๆกัน มันจะไม่มีปัญหานะงานวิจัยไปอยู่บนหิ้งนะเพราะว่าจริงๆงานวิจัยน่ะคนร่วมวิจัยก็คือเกษตรกรก็คือประชาชนทั้งผู้บริโภคทั้งผู้ผลิตนะครับ นักวิจัยนักวิชาการเป็นผู้สนับสนุน ผู้เสนอทางเลือกให้ คนสุดท้ายที่จะพัฒนาไปได้ ที่จะตัดสินใจว่าอะไรนะจะเป็นเป้าหมายสุดท้าย ที่จะสำเร็จไปถึงไหนแค่ไหนนะครับ ก็คือทุกภาคส่วนที่ร่วมกันในสังคม นะเราจะต้องปรับตัวตั้งแต่วันนี้ การปรับตัวก้าวแรกที่เราจะต้องปรับตัว นะครับจริงๆไม่ใช่ก้าวครับเป็นการขยับครับ การขยับแขนที่ไปจับมือคนข้างๆ สร้างเครือข่ายขึ้นมาสร้างความร่วมมือเพื่อที่จะได้เดินไปด้วยกัน